สวัสดีค่ะ สบายสไตล์แม่นโมจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่นโมพาพี่น้องมาเบิง ต้นไม้มงคลต้นไม้มหาเสน่ห์เนาะค่ะเนาะ ต้นถุงเงินถุงทอง เขาจะมีลักษณะเด่นก็คือเป็น ด่างขาว ด่างเหลืองเนาะค่ะเนาะในต้นเดียวกันแล้วก็สีเขียวค่ะพี่น้องจ๋ามีสามสีเนาะค่ะเนาะ วิธีการดูแลรักษา แม่นโมกะ ปลูกใส่ดินแล้วก็ใส่กากมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะใส่ปุ๋ยคอก กระถางนี่มีสามต้นค่ะพี่น้องค่ะนี่กำลังกำลังแตก ไอ้ใบใหม่เนาะค่ะเนาะ กำลังแตกใบใหม่กำลังแตก ยอดใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า รดน้ำวันเว้นวันเนาะค่ะเนาะ สวยงามมาก นี่ต้นนี้ก็มีค่ะเขาจะมีลักษณะดินก็คือ ปลายใบสิเป็นถุงเนาะค่ะเนาะเป็นถุง ก็คือถุงเงินถุงทองค่ะพี่น้อง มักปุ๋ยคอกเขาชอบปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวเฮาเนาะค่ะเนาะ กำลังงามค่ะพี่น้องจ๋า ไม้มหานิยมเบิ่ง แตก หามาปลูกเนาะค่ะเนาะหามาปลูกมาประดับบ้านค่ะพี่น้องจ๋า มีหางพร้อมเนาะค่ะเนาะเป็นถุงเงินออกมาแล้วก็มีหางลักษณะเด่นของต้นถุงเงินถุงทอง ถ้าเลี้ยงให้ดีเลี้ยงให้สวยจะต้นใหญ่มากเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่นโมได้มาสามต้นค่ะพี่น้องจ๋า กำลังแตกใบแตกกอกำลังสวย สวยมาก ต้องหามาปลูกหามาสะสมค่ะวิธีดูแลรักษาก็ง่าย รดน้ำวันเว้นวันใส่ปุ๋ยคอก สวยงามมากต้นถุงเงินถุงทอง นี่แม่นโมกับพาพี่น้องมารับชมต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้มหาเสน่ห์ควรมีควรรักษา ควรสะสมนะคะเนาะมีติดบ้านไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นสิริมงคลนะคะเนาะ แล้วแต่ความเชื่อ ของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะแต่ที่สำคัญมีประดับบ้านแล้วก็สวยค่ะพี่น้องจ๋า สีเขาจะออกชัดเจนสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีเขียวในใบเดียวกันค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้แม่นโมกับพามาเบิงต้นถุงเงินถุงทองค่ะ มื้อนี้แม่นโมก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย